สวัสดีนะครับก็อยู่ GunBike ทู ที chanel นะครับวันนี้เราก็จะต่อจากคลิปเดิมๆนะครับเพิ่มเติมคือถอดบาลานเซอร์นะครับขั้นตอนการถอดบาลานเซอร์นะครับก็ง่ายมากนะครับเราก็แค่ใช้ไขควงแบนตอกเหมือนถอดชุดคลัตช์เลยแต่ว่ามันจะง่ายกว่า เพราะว่ามันตัวเล็ก ก็ เราก็ให้มันเกี่ยวล็อกเหมือนเดิมดูทิศทางการหมุนของบาลานเซอร์นะ ปึ๊บ เดี๋ยวโอเคให้มันเกี่ยวไว้จะได้ถอดง่าย ให้มันหมุนก่อน โอเคให้มันติดไว้ ปึ๊บ อ่ะออกแล้วสองที การถอดง่ายมากนะครับถ้าเราถอดจานไฟเสร็จแล้วถ้าถอดจานไฟเสร็จแล้วก็ใช้ค้อนตอกออกเราก็จะหมุนออกได้เลย พอหมุนตอกได้ให้เราดันออกแต่ระวังนะครับมันจะมีลิ่มล็อกตัวเล็กๆให้เราถอดอย่างระมัดระวังมันจะได้ไม่หายแล้วก็กดลงไป ถ้ามันกดไม่ไปให้หาค้อนมาเคาะเบาๆ อ่ะ แล้วตัวนี้นะฮะลิ่มล็อกมันจะหายง่ายให้ระวังอย่าให้หายนะครับเพราะว่าหาซื้อไม่เคยเห็นขายนะแต่ของแท้ใหม่ไม่มั่นใจนะครับพอเราเคาะเสร็จปุ๊บมันก็จะหล่นออกมาอีกด้านหนึ่งแบบนี้ เราก็สามารถล้างทำความสะอาดอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เราก็ใส่ลิ่มล็อก ปุ๊บแล้วก็ให้มันตรงร่อง ใส่ก่อน โอเค ปุ๊บ เคาะ โอเคนะครับ พอมันล็อกเสร็จแล้วให้ลองแผนกลับเหมือนเดิม แล้วก็ใส่น็อตกลับนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ชุดบาลานเซอร์เรียบร้อยนะ ก็เก็บ ถ้าเราล้างทำความสะอาดก็ควรที่จะใส่เป็นชุดแบบนี้มันจะได้ไม่หายไม่ตกหล่นนะครับเราจะได้ไม่ลืมเวลาเราใส่ถ้าลืมเนี่ยเวลารื้ออีกรอบมันจะลำบากนะครับโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะฮะจะเป็นการรื้อชุดเกียร์ ก็เดี๋ยวต่อเลยแต่ว่าผมจะแยกเป็นคลิปๆเพราะมันจะได้ง่ายนะครับเวลาคนที่อยากหาการถอดชุดเกียร์อย่างเดียวการถอดบาลานเซอร์อย่างเดียวอะไรแบบนี้นะมันจะง่ายโอเคนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวันนี้ก็ขอบคุณครับ